มีธนาคารแห่งหนึ่งในเดนมาร์กบอกว่าปีหน้าทองคำจะทะลุเป็นประวัติศาสตร์ของโลก 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคาร CIMB ไทย
ในวิกฤตที่มีโอกาสผมถึงมองอยู่เสมอครับว่ามันก็จะมีโอกาสเหมือนกันสำหรับสายทองคำต้องฟังข่าวนี้ครับ มีธนาคารแห่งหนึ่งในเดนมาร์กบอกว่าปีหน้าทองคำจะทะลุเป็นประวัติศาสตร์ของโลก 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ คือนาทีนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือจะฟังหูไว้หู หรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็จำเป็นนะฮะเพราะว่าในที่สุดเนี่ยสินทรัพย์ต่างๆที่อยู่ในวงการตลาดทุนช่วงประมาณ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับล้วนให้ผลตอบแทนชนิดที่ติดลบสะบั้นหันแหลกไปหมดเลยลงทุนในหุ้นลงทุนทองคำลงทุนกองทุน ผลตอบแทนเครื่องไม้เครื่องมือในตลาดทุนทุกอย่างนี่นะครับติดลบตอนนี้แล้วนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันแทบจะไม่เคลื่อนมันทรุดหมดเลยนะครับแต่ว่าในช่วงที่ตอนนี้เรากำลังเจอเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อยังอยู่นานประมาณปีครึ่งถึง2ปีดอกเบี้ยก็ยังไม่สุดและปีหน้ายังขึ้นต่อทำให้มีการคาดการณ์พวกสินทรัพย์ที่พอจะให้เห็นว่าสามารถจะสร้างผลตอบแทนในปีต่อไปได้ไหมนะครับ ตอนนี้มีการมองการลงทุนในปีหน้ากันแล้วนะฮะและหนึ่งในนั้นก็คือธนาคารที่มีชื่อว่า Saxo Bank Saxo Bank เป็นธนาคารในประเทศเดนมาร์กนะครับได้เปิดมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนทองคำชนิดที่แบบแหวกแนวเลยผมใช้คำนี้ได้เพราะว่ายังไม่มีสถาบันการเงินไหนไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าสำนักวิจัยนี่นะครับหรือแม้แต่นักเศรษฐศาสตร์เลยนะฮะ กล้าที่จะมองราคาทองคำเกินไปถึงระดับ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แต่ธนาคารนี้เขากล้ามองครับโดยนายโอเล่แฮนเซนนะครับซึ่งเป็นหัวหน้านักกลยุทธ์สินค้าโภคภัณฑ์ของธนาคาร Saxo Bank เป็นธนาคารชื่อดังในเดนมาร์กนี่นะครับเอาบอกอย่างนี้ครับว่าคือมันมีปัจจัยที่มองในลักษณะแบบเอาสุดขั้วเลยก็ว่าได้เช่นความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ในปีหน้ายังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสูงพอๆกับปีนี้หรือดีไม่ดีอาจจะมากกว่าปีนี้นี่คือมุมมองแรกนะครับ2ความตึงเครียดที่ขมึงเกลียวขึ้นไปเรื่อยๆในเรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสงครามรัสเซียกับยูเครน ถึงนาทีนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับรบกันมาตั้งแต่24 กุมภาพันธ์จนตอนนี้วันนี้7 ธันวาคม มันแทบจะครบ1ปีกันแล้วนะครับกับสงครามรัสเซียยูเครนก็ไม่จบ แถมปีหน้าก็บอกว่าความตึงเครียดตรงนี้ไม่มีใครตอบได้ว่าจบหรือไม่จบเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดสงครามทางเศรษฐกิจขยายกันออกไปรวมถึงแนวโน้มชัดเจนว่าเงินเฟ้อก็จะอยู่ในระดับสูงอย่างเงี้ยอีกไม่ต่ำกว่า1ปีขึ้นถึง2ปีอันนี้มุมมองนี้ดูจะจริงเพราะสอดคล้องกับบรรดาพวกธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกบอกว่าไอ้จะดึงเป้าหมายเงินเฟ้อกลับเข้า 2% เนี่ยนะปีหน้าก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นจาก3ปัจจัยทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้ามองกันอย่างสุดขั้วไปเลยนะเขาประเมินว่าทองคำตลาดโลกเนี่ยโดยเฉพาะเป็นทองคำโลกหน้าหรือว่า Gold Future จะขึ้นไปแต่ระดับ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ โอ้โหหูผึ่งเลยข่าวนี้ออกมานะฮะถามท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยนะครับตกลงแล้วเผาจริงหรือเผาหลอก ใครคิดว่าเผาจริงก็พิมพ์เผาจริงใครคิดว่าเผาหลอกก็พิมพ์เผาหลอกแล้วส่งมานะครับเศรษฐกิจไทยปีหน้านะ66เถาะหรือกระต่ายเนี่ยนะครับ โอเลเฮนเซนยังกลับเข้ามามองครับว่าอาจจะพูดก็พูดนะไอการที่เขาประเมินว่าทองคำจะไปถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับแม้จะไม่ใช่ราคาเป้าหมายที่เป็นทางการ เขาย้ำคำนี้ คือถึงแม้ว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือว่าไอโอกาสเนี่ยถ้ามันจะดีดแตะ 3,000 มันมีแต่มันน้อยก็จริงแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยนะครับเขาบอกว่าแต่ถ้าในกรณีเกิดความรุนแรงตาม 3-4 ปัจจัยข้างต้นที่พูดเมื่อสักครู่โอกาสแตะ 3,000 มีแน่นอนถามว่าความรุนแรงกับ3ปัจจัยข้างต้นคืออะไรคือ 1 สงครามรัสเซียยูเครนไม่จบและแถมแรงกว่าเดิมอันนี้เป็นไปได้แน่ครับจำกันได้ใช่ไหมครับ-24 กุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาคมทองคำก็ขึ้นไป 2,072 ดอลลาร์ จำได้ใช่ไหมนั่นก็ผลพวงจากสงคราม 2 ถ้าเงินเฟ้อกลายเป็นเงินเฟ้อภาวะดื้อที่เรียกกันว่ากดยังไงก็ไม่ลงนะ กดยังไงก็ไม่ลงจริงนะฮะ ตอนนี้ทุกคนพยายามมองในทางบวกว่าเงินเฟ้อน่าจะกดลงประมาณปีช้าสุดคือต้นปี 2024 ถึงตรงนั้นอาจจะได้เห็นลงดอกเบี้ยครั้งแรกคือปี 2024 แต่คำว่าดอกเบี้ยกดไม่ลงคือหมายความว่าแก้ไม่ลงแก้ไม่ลงตรงไหนทราบไหมฮะ คือผมเคยพูดให้ท่านผู้ชมฟังหลายครั้งแล้วว่า เงินเฟ้อต่อไปที่จะแพงและขึ้นเรื่อยๆก็คือมาจากการเปิดประเทศ ซึ่งพื้นฐานเงินเฟ้อที่แพงและแรงอยู่แล้วมาจากวิกฤตพลังงานของสงครามที่มีความขัดแย้ง และมันจะสำทับด้วยการเปิดประเทศถามว่าทำไมการเปิดประเทศทำไมเงินเฟ้อแพง ตอนนี้ท่านผู้ชมใช้ของเดินทางซื้อหาอะไรแพงทั้งสิ้น เพราะอะไรครับ คนไม่พอกลับมาให้บริการ ต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้นอย่างมาก เปิดประเทศหลังจากที่แบบเก็บความไม่ได้เที่ยวไม่ได้ซื้อไม่ได้ใช้ไม่ได้หา ตอนนี้ตะบี้ตะบันซื้อแหลกหมดตอนนี้จะกลับกลายมาเป็นว่าเป็นเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคแหละครับคือขึ้นเพราะราคาแพงไม่ได้ขึ้นเพราะต้นทุนที่สูงเพราะต้นทุนมันสูงอยู่แล้ว ต้นทุนเงินเฟ้อขึ้นจากต้นทุนสูงเนี่ยมันมาจากเมื่อ2ปีที่แล้วเมื่อเรื่องของโควิดแล้วก็สงครามที่ไปปะทะต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่จากนี้มันจะเป็น ราคาสินค้าที่ขึ้นจากปัจจัยพวกนี้เพราะฉะนั้นพอจะเข้าใจมุมมองของโอเล่แฮนเซนเหมือนกันนะครับว่าที่สุดทองคำถ้าจะกระโดดขึ้นไปถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับก็มีความเป็นไปได้ในปี 2023 ถ้าปัจจัยพวกนี้แรงสุดขั้วจริงๆสงครามยังแรงกันต่อและปะทะกันต่อเงินเฟ้อกดไม่ลงและเป็นเงินเฟ้อที่อยู่ภาวะดื้อๆอย่างนี้ด้วย นั่นก็หมายความว่าถ้ายิ่งดื้ออย่างนี้เนี่ย การที่จะได้เห็นภาวะของดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า ตรึงให้นาน กดลงให้เร็วมันจะไม่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นเลย มันจะกลายเป็นว่าตรึงยาวขึ้นไปเรื่อยๆ และภาวะที่ตรึงตรงนั้นคือสูงที่สุดในรอบกว่าหลายสิบปีด้วย จะกลายเป็นต้นทุนในการใช้ชีวิตและการประกอบกิจการธุรกิจที่ยาวนานขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือจุดหนึ่งที่เขาถึงมองครับว่า 3,000 ดอลลาร์สหรัฐอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับนั่นก็เอามาเป็นข่าวให้กับสายทองคำที่ฟังคุยกับบัญชาเป็นประจำได้ติดตามกันนะฮะ